ก็ได้เป็น วาย พี ด้วย
เบสเดี๋ยวตอนนี้เบสพูดนะแต่พี่ยังเงียบ
ได้เลยพี่ เราได้เข้ามีห้าศูนย์เก้าเห็ดมิงและ เอส พี TV ตูดหมึก อ้าวพี่ปอยพี่จะเงียบทำไมอ่ะ พี่เขาไม่สบายฮะ
ๆเบสมันง้างธนูช่วงแรกมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบมันเหมือนมันให้เลือกใส่ตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้
อ้าว เออทำไมอ่ะ
มันยิงไม่ออกไงเข้าใจปะ
ช่างมัน ผมต่อเอง
นี่ไม่มีดาบเบสมีดาบปะ
มีแต่ดาบหินเดี๋ยวผมต้องใช้อ่ะอันนี้อ่ะนี่ก็ได้
เฮ้ยพี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
ลงมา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 
แอบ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 
โอ้โหลงแรงชี้กามา
เออดี
What's up man
วัดช็อต
จีจี
พี่บอกแล้วพี่ยิงธนูไม่แม่น เบ็ดไปเบ็ดไปจำจำจำ
ผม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 เองผมเอง เอ้ยอย่าลงอย่าลงอย่าลง นี่
เฮ้ยมันอยู่แล้วเบ็ดเบ็ด
เฮ้ยชิป
แอบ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  อุ้ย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 ไอ้เบ็ดไอ้เบ็ดเอื้อเบ็ดเบ็ดอุ้ยอุ้ยแล้วมึงก็เอาดาบไปนะ
เฮ้ย เฮ้ยดีนะเราเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเราเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
อู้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  โอ้ชิตเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดาบไม่มีแป๊บนะใจเย็น
เราเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
เฮ้ยดาบไม่มีโอ้ what the fuck say ตัวขาไม่มี
ขุดไม้ดิ แล้วตรงข้างๆต้นไม้นี่คืออะไรแหวะ
โอ้ชิต โอ้ชิต อ๋อเอาเข้าไปแว้นกันเข้าไป
ไอ้ตรงข้างๆต้นไม้นี่มันคืออะไรมี
เบสแม่ง นี่ทิ้งพี่ เห็นชัดๆเลยว่ามึงทิ้งพี่
ทียี่ก่อนเลยตอนแรก
กูไม่บอก โอ้โห เป็นรู
อยาก
นี่มันระเบิดพีชีพ
โอ้โห รู้ใหญ่ด้วย
บล็อกก็ไม่มี ไม่ไปก็ได้
จะชนะไหมเนี่ย เหลือห้าคนแล้ว
โอ้ชิต โอ้ชิต
พี่คือหนึ่งในนั้น
พี่ต้องชนะให้ได้เว้ย
พี่เปาอยากเห็นพี่เปาตายวะ พี่เปาเอ้ยเอาเชชูวางดิบิว
เอาเชชูวางนี่บิวนี่คือ what
มันเปิดน้ำ
อ่า เปิดน้ำไหมนะ
เออดิ
ทำไมพี่เขาคิดอะไร
แน่นะ
พี่เปาโรคจิตมากเลย
เอาหาเฉยๆไม่ได้อะไรขนาดนั้น
พี่เปาเป็นไงล่ะ ไปเลยพี่อย่าโชว์กากอย่าโชว์ป๊อตอย่าโชว์
บอกแฟนพี่
พี่ปาแม่งตุ๊ดว่ะ
ฮึบกูดาบไม้นี่นะมึงดูสิมึงดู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 นี่นี่นี่เจอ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 
ดาบไม้ก็โหดได้ เดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวกูโง่
ครับแป๊บนึงครับ
เฮ้ยเร็ว เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว
แป๊บนึงแม่อัดคลิปอยู่ อุ้ย รู้แล้ว
แป๊บนึง เออ